มณฑลทหารบกที่ 38 ประกอบพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปเจ้าปางเปิดโลกมาประดิษฐานที่วัดเทพโลกอุดรเพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดน่านและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว พลตรีรุศมนตรีจินตเสนอดีตผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 ได้เดินทางไปอัญเชิญพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกที่บ้านปั้นเลขที่ 27/3 หมู่ 3 ศรีสะทองตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมายังวัดเทพโลกอุดรหมู่ที่ 6 บ้านมงคลนิมิตรตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน โดยมาหยุดพักที่ศาลเจ้าพ่อเขาครึ่งเขตติดต่อระหว่างจังหวัดแพร่และจังหวัดน่าน เมื่อเวลา 13:39 น.ได้จัดให้มีพิธีอัญเชิญพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกโดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านพร้อมด้วยพลตรีคณิศรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 ได้นำข้าราชการทหารตำรวจพุทธศาสนิกชนประชาชนชาวจังหวัดน่านร่วมประกอบพิธีอัญเชิญพระพุทธเจ้าปางเปิดโลก มาประดิษฐานที่วัดเทพโลกอุดรตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ทั้งนี้พระพุทธเจ้าปางเปิดโลกมีความสูง 7 เมตรได้อัญเชิญมาจากที่บ้านปั้นเลขที่ 27/3 หมู่ 3 ศรีสะทองตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมมายังวัดเทพโลกอุดรหมู่ที่ 6 บ้านมงคลนิมิตรตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชาเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวต่อไป โดยนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องสักการะที่ศาลเจ้าพ่อเขาครึ่งและกล่าวคำอาราธนาอัญเชิญพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกพร้อมกับชมการแสดงฟ้อนต้อนรับถวายเป็นพุทธบูชาพร้อมกับตั้งขบวนอัญเชิญพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกมายังวัดเทพโลกอุดรตามเส้นทางสายแพร่ น่าน ซึ่งขบวนอัญเชิญพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกได้เดินทางมาถึงวัดเทพอุดรในเวลา 16:45 น.โดยมีเหล่าบรรดาพุทธศาสนิกชนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านและนักท่องเที่ยวที่แต่งชุดขาวโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่ขบวนผ่านหมู่บ้านของตนทั้งนี้เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และต่อจากนี้นายช่างก็จะดำเนินการประกอบองค์พระให้เสร็จสมบูรณ์ทุกประการ และในวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคมเวลา 13 นาฬิกา จะมีพิธีขอขมากรรมและอาราธนาพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกขึ้นประดิษฐานณฐานชุกชี ต่อจากนั้นจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกโดยมีคุณบรรทุนล่ำซำเป็นประธานในพิธีจึงขอเชิญชวนพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดน่านและนักท่องเที่ยวได้สวมชุดขาวร่วมกิจกรรมงานบุญกุศลในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับพระพุทธรูปปางเปิดโลกเป็น วันที่พระพุทธองค์ทรงโปรดพุทธมารดายังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วจะต้องกลับสู่โลกมนุษย์หรือเทวาลัยโลกมนุษย์และทะลุถึงโลกของนรกจึงให้ถือว่าเป็นวันพระเจ้าเปิดโลกหมายถึงโลกทั้งสามได้เปิดทะลุถึงกันให้บุญกุศลที่พระองค์ทรงเทศนาธรรมโปรดพุทธมารดาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นจะได้มีอานิสงส์ในสวงสวรรค์ในโลกมนุษย์และนรกพร้อมกันด้วย โดยในบริเวณของวัดเทพอุดรเป็นสถานที่สงบเงียบบรรยากาศร่มรื่นมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามเมื่อถึงฤดูหนาวก็จะมีทะเลหมอกสวยงามแบบ 360 องศารอบวัด และจะเป็นวัดที่ใช้ในการปฏิบัติธรรม เป็นที่อบรมศีลธรรมของประชาชนทั่วไปนอกจากนี้แล้วยังเป็นสถานที่พัฒนาจิตใจโดยนำคำสอนของพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินการดำรงชีวิตประจำวันทั้งในด้านต่างๆนั้นให้สอดคล้องตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน